ฉันซื้อเวลาให้นายได้แบรี่แต่ นายจะต้องไปพบกับทุกคน
แบบนี้มันไม่มีวันสิ้นสุดหรอกผมผมไม่รู้จะเริ่มยังไงด้วยซ้ำ
จำไว้แบรี่ความทรงจำกับสายสัมพันธ์นั้นเป็นทั้งชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุด และเป็นความพ่ายแพ้ที่ย่อยยับ ช่วงเวลาและการปะทุระหว่างเรามันเปลี่ยนไปแล้ว
วิถีทางก็จะถูกเปลี่ยน
จัดการซะแบรี่ แล้วเจอกัน
เอ่อ หวัดดี นี่มันอะไรกันเนี่ย
ฉันก็กำลังถามตัวเองอยู่แบบนั้นเหมือนกันเนี่ย เป๊ะๆเลยไม่นี่มันเป็นไปไม่ได้คือ นายมานี่ทำไม
เอ่อเดี๋ยวฉันจะบอกนายให้ถ้านายบอกฉันว่าที่นี่ ที่ไหน
ก็ตายแล้ว
คอสเพลย์เหรอโอ้มาเซลฟี่กันแม่ขอโทษทีคือฉันแบบ
ไม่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 คือ ผมคือ คือ ผม The Flash เหมือนกัน
เดอะอะไรนะ
The Flash ไง
Flash Flash
คือมันอธิบายยากเลย
ฉันชอบชุดนายมันดู ใส่สบาย
เหรอ ชุดนายโคตรเจ๋งเลยดูปลอดภัยดีด้วย
วู้ ฉันไม่อยากจะเชื่อเลย
อุ้ย
โอ้ย
ฉันแบร์รี่อเลน
ฉันแบรี่อเลน ไม่
อะไรเนี่ย
มันหมายความว่าไงเป็นไปได้ไง
มันไม่ควรเป็นตอนนี้นี่
ตอนนี้เหรอ
คือนี่นายไม่รู้เกี่ยวกับ
โอ้พระเจ้าอย่าทำงี้ฉันไม่รู้อะไรเลย โอเคไหม
พระเจ้าช่วย
นายบอกว่าอะไรเป็นไปไม่ได้อย่างนั้นเหรอ
หมายความว่ายังไงกัน